คลองนางเรียม เป็นความเชื่อของชาวจังหวัดพัทลุง สืบเนื่องไปจนถึงตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เนื้อความในตำนานบอกเล่าว่า ทวดตาขุนคำและทวดนางเรียมมีลักษณะครึ่งเทวดาครึ่งสัตว์ ซึ่งอยู่ครองรักกันอย่างมีความสุข
เรียม พี่รักเรียมนะ แล้วก็สัญญาว่าจะรักเรียมตลอดไป
เรียมก็รักพี่ขุนนะ
ครั้งกาลต่อมา ทวดตาขุนคำแอบหนีทวดนางเรียมออกจากบ้าน เพื่อไปหาภรรยาน้อยที่ฝั่งสงขลา
ท่านคุณคำท่านคุณคำ ท่านคุณคำท่านจะไปหาผู้หญิงกว้างตรงข้าอีกแล้วหรือก็รับ
มันกูจะไปเอาผู้หญิงฟังคนกล้า มึงรู้แล้วก็อย่าไปบอกเรียมก็แล้วกันนะ เออ กูไปแล้วกันนั้น
ทหาร เห็นพี่ขุนไหม
เออ เออ
ฉันถามว่าพี่ขุนไปไหน
ไปหาเมียน้อยที่กว้างตรงข้าก็รับ
เมื่อข่าวรู้ถึงหูของทวดนางเรียมภรรยาหลวง นางจึงรีบเดินทางตามหาสามีที่ฝั่งสงขลา แต่การเดินทางครั้งนั้นแสนลำบากยิ่งนัก เนื่องด้วยไม่มีลำคลองเชื่อมต่อไปถึงสงขลา นางจึงใช้ลำตัวและหัวมุดดำดิน เพื่อให้เกิดเป็นทางน้ำ จนกระทั่งสำเร็จเกิดเป็นคลอง เรียกกันติดปากว่าคลองนางเรียม ดังปรากฏในปัจจุบัน
อดีตคลองนางเรียม เรียมเมยกลายเป็นตำนาน เพราะเคยสาบานน้ำตาน้องเป็นคลองนางเรียม อดีตคลองนางเรียม เรียมเมยกลายเป็นตำนาน เพราะเคยสาบานน้ำตาน้องเป็นคลองนางเรียม